สวัสดีครับ ร้านคลองถมพลาซ่าบายปุ๊นะครับผม วันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะฮะมารีวิวง่ายๆนะครับ กับกล้องส่องทางไกลตาเดียวนะฮะ ของยี่ห้อ Nikula นะฮะยี่ห้อดัง Nikula นี่ยี่ห้อดังนะครับ กล้องส่องทางไกลตาเดียวนะครับ ต้องบอกก่อนสิ่งที่แถมมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีซองใส่นะครับ มีผ้าเช็ดเลนส์นะ มีสายห้อยคอนะ สายห้อยคอเนี่ยนะครับ ก็นี่จะมีตัวคล้องคล้องกับไอ้ตรงสีเงาเงาเงินเงินเนี่ยนะครับ นี่นะฮะ ใช้ดีฮะสำหรับผู้เริ่มเล่นสำหรับเด็กนะครับผมตัวมันจะเล็กดูนิ้วผมนะ นี่นิ้วผมนะครับ เนี่ย นิดเดียวนะฮะเล็กมากเลยประมาณสามนิ้วของเราเนี่ยสามนิ้วกว่านะครับ เบาเบาเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูกันนะฮะ ให้ดูใกล้ๆนะ Nikula นะครับ รุ่นเจ็ดคูณสิบแปดมิลลิเมตรก็คือ หน้าเลนส์อะประมาณสิบแปดมิลนะฮะตัวเล็กเราเล็กนะฮะสำหรับผู้เริ่มเล่นหรือสำหรับเด็กนะครับ ระยะส่องไม่ไกลมากไม่เกินสามร้อยเมตรโดยประมาณไม่เกินเนี้ยไม่เกินสามร้อยเมตรนะฮะ ระยะตั้งแต่ห้าถึงสามร้อยเมตรนะฮะ Nikula เจ็ดคูณสิบแปดมิลนะครับซูมได้เจ็ดเท่านะครับ มีตัวกันลื่นนะครับ ให้ดูนี่นะ มีนะฮะตัวดึงซูมนะฮะตัวดึงตรงนี้นะครับตัวดึงซูม มีปรับหลาตาหลังนะครับนี่ปรับหลาตาหลังก็คือตัวนี้นะฮะเนี่ยนะครับ หมุนสองจุดนี้ให้ชัดนะฮะให้ match กันนะครับสองจุดนี้ให้ match กันก็ชัดเลย เบามากนะฮะเบามากผมว่าไม่เกินสองขีดหรอกนะครับ เบาแบบเบาเบาจัดเลยนะครับ ถ้าเน้นแบบว่าให้เด็กเล่นดูละครเวทีดูใกล้ๆอะไรเงี้ย ไม่เกินสามร้อยเมตรนะฮะห้อยคอให้เด็กนะฮะให้ลูกเล่นนะครับ ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้แต่มันไม่ไกลนะฮะมันตัวเล็กนะครับ นี่นะฮะ พวกงานลูกเสือ นะครับพวกงานแบบ ง่ายๆนะครับเล่นแบบไม่ไกลมากนะครับ สำหรับผู้ฝึกหัดนี่เป็นกล้องส่องทางไกลตาเดียวนะฮะขายดี ราคาไม่แพงด้วยนะครับแค่สี่ร้อยกว่าบาทนะครับไม่แพงของ Nikula รับประกันหนึ่งเดือนนะครับ นี่นะครับสวยงามนะฮะสวยงามทนทานนะครับ นี่นะครับ สนใจก็โทรหาทักหากันได้ฮะสี่ร้อยกว่าบาทแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ